เดี๋ยวเราจะมากันที่เอ่อ วัดอะไรนะ วัดเชียงทองนะครับ เดินเข้าไปข้างในกันฮะ นี่
ให้เฮาได้เขียนบิลให้
พี่บา
สองคน
หกหมื่น
หมื่น
นี่น้อยกับซิงซิงมันมันเทกันอยู่มันต่อกัน
ได้ปีมาแล้วครับหกหมื่นกีบ คนละสามหมื่น
Mẹ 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 đợi con tí mẹ ơi.
สบายดี
อ๋อ ticket อ๋อนี่เขาตรวจปี
他这单多了，啊，我知道，我们
นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเชียงทองนะฮะ เป็นแหล่งที่ นักท่องเที่ยวนิยมมากันนะฮะ ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ เราก็แวะมาที่ โบสถ์ที่เก็บเนี่ยฮะ อันนี้เป็นโรงเก็บอ่าเหมือน เหมือนพระโกศนะฮะ สวยงามนะ นี่เป็น สถาปัตยกรรมนะฮะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะ เราเข้าไปข้างในกันก่อน ว้าว สวยงามมาก รอบก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน แดดค่อนข้างแรงนะฮะ ตอนสายๆ ตอนนี้ก็ประมาณสิบ โมง ครึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะอะไร คิดว่าช่วงเย็นและช่วงเช้าๆนะฮะ จะ ดีนะ แสงถ่ายรูปสวย เนี่ยข้างหลังอุโบสถก็จะเป็นเนี่ยฮะ อ่าที่ที่เป็น ที่เป็นศิลปะกระเบื้องหรืออะไรสักอย่างนะ อ่านี่ นี่ครับทุกคน
动作快一点就倒掉了。那你先走。
เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็น พระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ภายใน ทุกคน จิตรกรรมฝาผนัง สวยงามมากเลย ที่ก็จะเป็นข้างๆนะครับ ลานเขียนสีโบราณโบราณ ครับเดินลงมาทุกคน ก็จะเป็นแม่น้ำโขงเลยนะฮะข้างหลัง เป็นแม่น้ำสองสีนะฮะเดี๋ยวไปดูแม่น้ำสองสีเป็นยังไง นี่ นี่เป็นแม่น้ำ สองสีนะฮะ เป็นแม่น้ำโขงนะฮะ ไหลจบกันกับแม่น้ำคาน ทำให้เห็นเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ ไหลล่องลงไป นี่ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมนิทรรศการข้างในกัน ข้างในก็เป็นที่จัดแสดงภาพถ่ายนะฮะ เป็น เอ่อเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาใน Luangprabang โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ คนครับเราเดินมานะฮะเดี๋ยวเราจะไปกิน ส้มตำนะฮะที่ร้านป้าติ๋มตำหุ่งนะฮะเขาว่าขึ้นชื่อนะฮะเดี๋ยวเดินมานะฮะ อยู่ตรงข้ามวัดนี้ คนเยอะเหมือนกันนะนี่ น่าจะร้านนี้ฮะ สบายดี เป็นเมนูอาหารนะครับ ตำ Luangprabang ปิ้งไก่หมูทุบแหนมทอดไส้อั่ว อะไรประมาณนี้ฮะ ตำ Luangprabang อันนี้ไก่ย่าง อันนี้ไส้อั่วกับแหนมทอด ลองชิมกั ที่ตำข้าวปุ้น อันนี้เป็น ตำข้าวปุ้น ครับทุกคน หลังจากที่เราจวดจัดฟาดบึ้มกันมาแล้ว คนเยอะมาก แซ่บ เราไปกันต่อครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะฮะเราก็เดินชมเมืองมา ริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวไปหาคาเฟ่กินกัน ตอนนี้เราก็มานั่งเล่นที่คาเฟ่ริมแม่น้ำโขง เป็นภูเขาตัดกัน นี่จะเป็น ภูเขา สวยงามนะนกก็อยู่นี่ แตงเราอร่อย ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปพิพิธภัณฑ์นะครับ เขาบอกว่า เมื่อก่อนเป็นที่ประดิษฐานของพระบางนะครับ พระบางอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันครับผม นี่พอเดินเข้ามานะครับทุกคน เราต้องไปซื้อ ไปซื้อตั๋วก่อนนะฮะ ที่ซื้อปี้ นี่ ได้ไปแล้วครับปี้ เดี๋ยวเราไปชมพิพิธภัณฑ์กันนะ ไปครับ ทางเข้านะฮะ ทะลุมาแล้วจำ ประมาณ ไหน นี่ไหนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อดีต อดีต ผู้นำประเทศหรือเปล่านะไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นโรงประมาณโรงโขนนะครับโรงโขน อันนี้เป็นบ่อน้ำ แดดครับแต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่มันเป็นอากาศแบบเหมือนหน้าหนาวฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม พาทุกคน มาเที่ยว Luangprabang กันครับ ส่วนอันนี้เป็น น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะ ด้านในเขาไม่ให้ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปชมกัน ทุกคนครับเราไปชมข้างในออกมานะฮะ เป็นเหมือนของใช้ของโบราณนะของอดีตกษัตริย์ ประมาณนั้นนะฮะ ข้างในก็จะอารมณ์แบบ เหมือนเหมือนคล้ายๆกับทาง บ้านเราอะเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ทางวัดพระแก้วอะไรประมาณนั้น แต่ข้างในเย็นมากครับมีราชบัลลังก์มีอะไรเยอะแยะเลยครับ อย่าลืมมาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ หอพระบางกันนะครับ โบสถ์ประมาณนั้น โอเคครับครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปที่อุโบสถพระบางกันนะครับ สวยงามมากเลยครับผม แต่เหมือนข้างในเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะฮะ ก็คงไม่ได้ถ่ายให้ชมนะฮะ ชมบรรยากาศรอบนอกกันก่อน โอเคครับเราทำการสักการะพระบางพระบางมานะพระบางนะครับเป็น พระประจำที่ Luang Phabang นะครับ ขอพรพระบางแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ เฮ้ย อันนี้ของแท้ฮะ ลูกอะไรไม่รู้ ฮะ น้ำเต้าเหรอ อ๋อนี่เป็นลูกน้ำเต้าครับทุกคน ออกลูกตรงนี้เลย
我水个嘛呀？
ลูกน้ำเต้าครับ แปลกตาดี ทุกคนเรากำลังออกจากพิพิธภัณฑ์ละ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม Luangprabang นะครับทุกคน แดดค่อนข้างแรงนะ ข้างฝั่งนี้จะเป็นพระธาตุพูสีนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะขึ้นไปฮะ เรากำลังจะไปพระธาตุพูสีกันนะครับ ครับทุกคนเราก็เดินมาถึงทางขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปพระธาตุพูสีกันนะฮะ โอ้โหนักท่องเที่ยวจีนเยอะมากเลย โอเค โอ้ข้างหลังจะเห็น โบสถ์พระปรางสวยงามมากเลยนะครับ เราไปทางนี้กันไป เราไปซื้อปี้กันนะครับ ว่าข้างบนจะเป็นยังไง บอกซื้อปี้นะฮะเดี๋ยวเราซื้อปี้กัน
但是没一个兄
มาแล้วฮะเดี๋ยวเราขึ้นไป ขอบใจ
八万八万就是。
โอ้ดูทางขึ้นไปเลยครับ บาวีไม่ไม่ขึ้นมาด้วยนะฮะ ทางลาดชัน โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อย เดินมาไม่ถึงร้อยเมตรก็เหนื่อยแล้ว ค่อนข้างชันนะฮะ คิดว่าน่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะฮะ สวยงาม ครับ ขึ้นมาแล้วฮะ สูงมาก เก่งมากเลย Are you okay?
Oh, it's okay.
Oh, very strong. <laughs> ไปฮะ เอาละครับทุกคน ขึ้นมาถึงแล้ว ไม่ไกลนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน โอ้นักท่องเที่ยวเยอะเลย แล้ว เราขึ้นไปนี้แล้ว นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงามมาก สบายดี ว้าว วิว Luang Phabang เลยครับ ชมวิวครับ อันนี้อันนี้เป็นแม่น้ำคานนะครับ โอ้ พระจันทร์นะ โอเคไปดูรอบๆครับ เขาบอกว่ามุมฝั่งนี้ สวย เราออกไปฝั่งนู้นนะ มีนักท่องเที่ยวรอพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับ โอ้สวยงามมาก เดินขึ้นมาแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
Next to the shops. Następne w sklepie?
ว้าว
啊，先让人家长。
มีสามร้อยหกสิบองศา
半身啊。
เที่ยวเยอะฮะ รอรอชมพระอาทิตย์ตกดินนะ โอเคครับ สวยสวย นี่เป็นวิว เมือง Luang Phabang ครับ แล้ว นี่วิวเมือง Luangprabang เราคงไม่รอนะ เดี๋ยวลงไปก่อน ด้านในนะครับ ก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ทำการสักการะสักครู่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปกันต่อนะ ไหวครับคนเยอะมากข้างบน ขอลงก่อน นักท่องเที่ยวขึ้นไม่ขาดสายครับช่วงเย็น สวยครับสวย ผมไม่ดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะ ดูดิ นักท่องเที่ยวจีนเต็มเลยครับ ขึ้นไม่ขาดสาย ขอไปก่อนนะครับคนเยอะพื้นที่ไม่พอ อ๋อเขามีนกให้ปล่อยด้วย มีนก ใครจะปล่อยนกก็ได้นะ สุดยอดพระธาตุพูสี มาถึงแล้ว Luangprabang เขาบอกว่าใครมาไม่มาพระธาตุพูสีมาไม่ถึง ถึงแล้วครับ ข้างล่างก็จะเป็นเนี่ย ตลาดมืดตอน ตอนกลางคืนที่เราเดิน เนี่ย
可是日落是啊，一直辣辣。
นี่ครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวเปียกกันครับ เดินมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเปียกร้านดังกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงโอเคครับ เปียกร้านดัง เดี๋ยวลองกันนะ วิธีครับ มาแล้วครับข้าวเปียกของเรา ข้าวเปียกหลวงพระบางขึ้นชื่อร้านนี้เดี๋ยวลองกันเนี่ย มา นี่คือ ใส่มะนาว signature ของโปรดเลยมะนาว มักใส่มะนาว ซิมซิมเบอร์ อืม แซ่บแซ่บ ขอบใจ ส้มคั้นสด ข้าวเปียกหัวเสียบ น้ำส้มก็คั้นสดๆ อร่อย โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ เดินกลับที่พักนะครับ เรียบแม่น้ำคาน บรรยากาศ น่าพักผ่อนมากเลยครับ ตอนเช้ากับตอนเย็นนี่บรรยากาศดีมากนะ แต่ชั่วโมงเร่งด่วนก็จะมีรถติดนิดหน่อย ครับ ก็พัฒนาไปเยอะ ตอนเย็นก็ แสงสี สวยงามมาก ตอนเช้าก็อากาศดี เย็นๆกำลังดีฮะนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ประทับใจมากครับหลวงพระบาง